ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะทำได้ไหม ฉันจะเป็นเพราะฉันอยากเป็น ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นราชาโจรสลัด เพื่อการนั้นแล้วถึงต้องสู้จนตัวตาย ฉันก็ยอม
เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับอ่ะก็คิดว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้เลื่อนชั้นกันแล้วเนาะโอเคคลิปวันนี้ครับผมเนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูนะครับว่าเจ้าจีนอสร่างสองหรือว่าจีนอส ssr นะครับตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนเนี่ยว่ามันจะเก่งในคอของปู่บอมหรือว่าคอของเกียโรกันแน่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มกับอันดับนี้ก่อนเลยนะฮะอันดับที่สามนะครับเขาใช้เป็นคอของปู่บอมกับจีนอสนั่นเองนะครับแต่ว่าทีมนี้เนี่ยน่ากลัวตรงที่ว่าเขามีทางด้านของซุยริวกับความเร็วเสียงโซนิกนะครับเป็นตัวละครสายความเร็วแล้วก็ ulti ทะลุคอปู่บอมด้วยนะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะและแถมยังมีทัตสึมากิร่างสองด้วยนะครับที่มา combo กับอัศวินขับเคลื่อนนะครับเก็บ stack สี่ stack ได้ใน turn แรกด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะไหวกับเราไหมนะฮะแต่ว่าความโหดของเจ้าจีนอสเนี่ยมันคือเป็นการ ulti ด้วยเปอร์เซ็นต์ของเลือดตัวเองนะครับยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งเก่งเท่านั้นนะและตอนนี้เนี่ยทีมของผมเนี่ยก็คือพลังยี่สิบล้านนะครับโอเคเรามาท้าสู้กับพลังยี่สิบเจ็ดล้านนะครับไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเรากดท้าสู้ไปเลย นะครับก็ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปต่อสู้กับคอของเกียโรอีกนะครับว่าเราจะไหวไหม โอเคเปิดมาครับหน้ากากหวานฝั่งผมเนี่ยได้ฮิวก่อนเลยนะก็ได้ ulti ไปก่อนอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ความเร็วของทีมเราเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเคลองไปหนึ่งทีครับผมใช้เป็น combo ของสถานะ frost ของวัคซีนแมนนะ มาครับ ulti ของทัตสึมากิร่างสองนะครับ มันต้องเรียง combo อย่างนี้นะให้ทัตสึมากิเนี่ยได้ ulti ก่อนนะครับ โอเคติด frost ไปถึงห้าตัวนะครับระเบิดไปหนึ่งที ulti ของวัคซีนแมนร่างสองนะฮะมาแล้วครับแล้วก็ยกแล้วก็ฟันฟันเข้าไปครับ ระเบิด บึ๊บโอเคนะครับความเร็วเสียงโซนิกของเขาเนี่ยตายไปแล้วนะครับ มาครับความเร็วเสียงโซนิกฝั่งผมได้เข้าไปปาดทัตสึมากินะครับโอ้แต่ว่ายังยืนไหวอยู่นะครับติดไม่ย่อท้อเฉยเลย ซุยริวได้ ulti เข้ามาครับเก้าล้านหนึ่ง แรงมากแต่ก่อนฝั่งผมเนี่ยหายไปแล้วนะครับแต่ว่าวัคซีนแมนเนี่ยยังติดไม่ย่อท้ออยู่ ทัตสึมากิฝั่งเขาได้ ulti เข้ามาครับ combo สถานะ frost ครับ อืมเข้ามา โอ้โหหกล้านเนี่ยแล้วผมระเบิดไปด้วยอย่างนี้ จีนอสของฝั่งเขาได้เข้ามา ulti นี่ครับเอ้ยอย่างนี้เนี่ยฝั่งผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าจีนอสฝั่งเขาเนี่ยมัน ทนไหวอะ โอเค ยังทนไหวอยู่ฝั่งผมโอเคเข้าไปตัดฮิวเขาเหมือนเดิม อัศวินกับเพื่อนฝั่งเขาเนี่ยได้กลายร่างเลยฮะเข้ามาปาดไปครับอย่างนี้เข้าคอปู่บอมนะครับสองล้านหกครับ โอเคฝั่งผมก็สี่ stack เหมือนกัน ไปฮะอัศวินขับเคลื่อนได้ปาดเหมือนกันฝั่งผมน่าจะแรงกว่าด้วยนะ อืมสี่ล้านสามนะครับ จีนอสฝั่งเขาเนี่ยรอการเกิดแล้วนะ ความเร็วเสียงโซนิกของผมเข้าไปลูกเอ้าความเร็วเสียงโซนิกของผมเนี่ยตายก่อนนะครับโดนสถานะ frost เนี่ยระเบิดกลับไป อืมซุยริวเข้ามาเตะสิบล้านไปท่านผู้ชม น่าจะแพ้ว่ะ <laughs> ขอกดข้ามเลยแล้วกันนะฮะคลิปนี้นี่น่าจะแพ้แน่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมชนะเคยชนะเขาอยู่นะ เพราะว่าตอนที่ผมชนะเนี่ยคือจีนอสฝั่งเขาเนี่ยมันโดน combo สถานะฟอสตายนะครับขออีกทีนึงแล้วกันนะเพื่อนๆนะ คืออยากให้ดูนะครับว่าการพลิกเกมของวันพันแมนเนี่ยมันพลิกได้เพียงแค่ตัวละครตัวเดียวเลยนะ คือตัวละครของผมที่เป็นคีย์หลักที่ชนะหลายๆทีมมาตอนนี้เนี่ยก็คือหน้ากากหวานเท่านั้นเลยนะครับ มาหน้ากากหวานฝั่งผมได้ฮิวก่อนเหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าสัญลักษณ์ฟอสเนี่ยติดหกตัวเนี่ยคือทีมผมจะชนะนะ ไปครับหน้ากากหวานได้ฮิวครับ สุ่มตีไป โอเค ทาซึมากิติดหกตัวซะลูก ulti ยกไปก่อนทีนึงครับบึ๊บเข้าไปติดหกตัวไหม โอเคหกตัวครับระเบิดไปแล้วก็วัคซีนแมนครับจะได้คอม combo ต่อครับ ulti ของวัคซีนแมนอีกครั้งหนึ่ง ยกแล้วก็ฟันเข้าไปครับอย่างนี้เนี่ยเขาจะตายสองตัวนะ โอเคตายไปหนึ่งตัวครับเอ้ยจีนอสไม่ตายอีกแล้วท่านผู้ชม ไปครับคอนเสิร์ตโซนิก ulti ใส่ทาซึมากิครับก็ไม่ตาย <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องตายนะแต่ว่าไม่รู้ว่าไปติดของเขานะครับก็คือมันไปติดของเขาเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้ไปนะฮะโอเคสรุปง่ายๆนะครับว่าจีนอสในคอของปู่บอมเนี่ยก็เท่ากับว่ามันก็เก่งตรงที่ว่ามันสามารถหลบ ulti ของตัวละครได้หลายตัวได้นะครับเนื่องจากมันกัน damage อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคอปู่บอมเนี่ยมันเป็นตัวคอกัน damage เลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จีนอสฝั่งเราเนี่ยจะได้ยืนแบบยาวๆนะครับเนื่องจากตัวละครของมันเนี่ยจะสูญเสียเลือดทุกครั้งที่ ulti นั่นเองนะครับก็ถ้ามีคอปู่บอมอยู่เนี่ยก็อุ่นใจได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับคอของเกียโรบ้าง คอของเกียโรทีมนี้เนี่ยโหดตรงที่ว่าจีนอสตัวนี้เนี่ยมันโหดกว่าจีนอสตัวที่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นหกดาวห้าดาวม่วงกรอบแดงสามจุดเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับซึ่งมันโหดมากๆนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลือดของเขานะครับว่าเลือดของเขานี้เท่าไหร่ ซึ่งยิ่งเลือดเยอะยิ่ง ulti แรงนะครับจีนอสและก็ยังอยู่ในคอของเกียโรด้วยนะครับเป็นตัวเสริมให้เลือดเยอะขึ้นอีก นะฮะจีนอสตัวนี้เนี่ยเลือดอยู่ที่ห้าล้านเก้านะครับแต่ว่าถ้าบวกกับคอของเกียโรไปนะครับที่บวกเลือดถึงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจีนอสตัวนี้เนี่ยอาจจะ เลือดไปถึงหกล้านกว่านะครับเดี๋ยวไปดูจีนอสตัวเมื่อกี้ว่าเท่าไหร่ ซึ่งผมก็เริ่มดูไปเลยนะครับว่าจีนอสตัวเมื่อกี้เลือดเท่าไหร่ ซึ่งตัวเมื่อกี้เนี่ยขนาดเลือดไม่เยอะนะ เพราะว่าห้าดาวเนี่ยมันไม่น่าจะไปเยอะกว่าหกดาวเท่าไหร่หรอกนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงก็เลือดอยู่ที่สี่ล้านสองนะครับก็คือห่างกันล้านกว่าเลยนะแล้วเรามาเจอกับอันดับหกเนี่ยคือผมน่าจะแพ้เขาแบบขาดๆอยู่แล้วนะครับเนื่องจากจีนอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ทำลายคอปู่บอมได้แบบ โหดร้ายอ่ะทารุณมากฮะคลิปที่แล้วที่เขาลงไปเนี่ยคือแบบแตกกระจุยกระจายเลยนะครับ โอเคเปิดมาครับถ้ากับฝั่งผมเนี่ยได้ฮิวก่อนนะแต่ว่าฝั่งเขาเนี่ยก็ได้ฮิวตามเหมือนกัน นะครับเท่ากับว่าฝั่งเขาเนี่ยจะเร็วกว่านะครับ ไปฮะหน้ากากหวานฝั่งผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิม ulti ไปครับแล้วก็สุ่มตีไปครับก็ตีไม่เข้านะสุ่มตีจีนอสไปนะฮะไม่ไม่ยุบสักนิดเลย โอเคฝั่งเขาฮิวครับเต็มคอของเกียโรแล้วเนี่ย มาครับ ulti ของจีนอสนะครับเข้าอยู่แล้วแหละนะครับเนื่องจากมันแรงเกิน บับเข้ามาสิบเจ็ดล้านท่านผู้ชม โอ้โหยุงตีตามใส่วัคซีนแมนนะฮะล่วงไปแล้ว แล้วก็ ulti ของยุงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคือถ้าไม่มียุงนะผมบอกเลยท่านผู้ชมผมอาจจะชนะเขาได้ด้วยนะครับเนื่องจากการส่วนของ combo เนี่ยมันแรงมากนะฮะซึ่งอันดับสามเนี่ยจริงๆแล้วผมเคยชนะเขานะ ซึ่งผมเคยอัดคลิปไปแล้วด้วยแหละนะครับก็เคยถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าผมเนี่ยเคยชนะอันดับสามไปนะครับแต่ว่าก็กลับมาแพ้เขาในตอนนี้เนื่องจาก เอ่อ combo ของผมเนี่ยมันไม่สุดนะครับ สุนัขเฝ้าบ้านนั้นตีเข้ามานะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็แรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดเหมือนกันนะโอ้โหยังจะเข้ามาอีกนะ หกล้านแปดเลยนะครับเมื่อกี้มันเนื่องจากจีนอสมันเจาะคอของปู่บอมไว้แล้วอะนะครับตัวละครตัวอื่นไปทำลายเนี่ยมันก็ตีเข้าหมดเลยนะครับมันแรงเกิน ulti ของนกฟินิกซ์เข้ามาครับ ยุงตีตามยังตีทะลุคอของปู่บอมเข้ามาอีกนะครับเป็นตัวละครที่ดีจริงๆนะฮะจีนอสเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะสุ่มกันไว้นะและควรใช้กับคอของอะไรผมจะพูดอีกทีหนึ่ง นะครับจีนอสเนี่ยควรใช้กับคอของเกียโรนะครับเนื่องจาก มันจะบวกเลือดและทำให้เพื่อนๆเนี่ยตีรุนแรงมากนะครับสามารถทำลายคอของปู่บอมได้แต่ว่านะครับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยคือจีนอสของเพื่อนๆเนี่ยต้องเก่งมากๆด้วยนะคือถ้าไม่เก่งมากๆแบบทีมเมื่อกี้นะครับทีมเมื่อกี้เนี่ยเขามีตัวละครที่โหดมากๆก็คือความเร็วเสียงโซนิกกับซุยหลิวนะครับซึ่งเป็นตัวละครหลักของเขาเลยนะฮะแต่ว่าไม่ใช่จีนอสนะครับที่เป็นตัวหลักของทีมเมื่อกี้ตัวทีมนี้เนี่ยจีนอสเนี่ยเป็นตัวละครหลักนะครับแล้วมันก็รุนแรงมากๆนะฮะซึ่งสามารถทะลุคอปู่บอมได้แบบง่ายๆเลยนะครับถึงแม้ skill ของมันเนี่ยจะไม่ทะลุนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันรุนแรงเกินนะครับมันก็ทะลุขึ้นมาเนี่ยนี่แหละนะครับเป็นความโหดของตัวละครอย่างจีนอสนะครับหรือว่า กระสอบทรายระดับ ssr ตัวตอนนี้เนี่ยเป็นตัวโหดที่สุดแล้วนะครับในตัวละครอย่าง ssr เนี่ยไม่โหดที่สุดหรอกนะครับพูดเวอร์ไปงั้นแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครที่โหดที่สุดก็คือเจ้าซุยริว and วัคซีนแมนนะครับเพราะว่าเลือกไม่ได้จริงๆว่าตัวละครไหนโหดกว่ากันนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะเพื่อนๆนะก็ ติดใจกับทีมนี้ว่ะเดี๋ยวไปปั้นเพิ่มเติมมาแล้วก็มาท้าสู้กับอันดับสามหน่อยละกันนะครับเนื่องจากเขาไม่มีหน้ากากหวาน นะฮะโอเคประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม